ข้อมูลจากแหล่งข่าวอย่างนี้เป็นต้น ในการสตรีสถาบันครอบครัว ผมขอกราบขอบคุณ
ซีซั่น3ของเราตรงนี้นั่นเองค่ะขออนุญาตรอสักครู่นะคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Voice เสียงประชาชนค่ะคุณผู้ชมคะปัจจุบันสังคมไทยนะคะ ก็มีปัญหาในด้านของประชากรมนุษย์ค่ะ ไม่ว่าในแต่ละจังหวัดแต่ละที่นะคะ ก็มีปัญหาหลากหลายแอบแฝงอยู่ค่ะ วันนี้นะคะทางสำนักงานกิจการสตรี และสถาบันครอบครัวนะคะ ได้เชิญสื่อมวลชนจากหลากหลายสำนักค่ะ มาร่วมกิจกรรมพลังบวก 3 ภาครัฐสื่อและประชาสังคมค่ะ โดยจัดให้มีกิจกรรมแรลลี่สื่อมวลชนเพื่อสตรีและครอบครัวนะคะ เมื่อสักครู่ค่ะก็เป็นพิธีการเปิดนะคะ ที่คุณผู้ชมได้ชมไป และตอนนี้เองค่ะดิฉันก็ได้มาอยู่ที่จุดแรกนะคะ ฐานที่ 1 ที่เทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศภายในฐานที่1นะคะว่ามีอะไรบ้างไปชมเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะในพื้นที่ของเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์นะคะ ในจังหวัดชลบุรีค่ะ ก็ได้เป็นโรงงานอุตสาหกรรมเกือบทั้งหมดนะคะ และประชากรที่อยู่ในพื้นที่นะคะ ก็ได้มีการเข้าไปทำงานในโรงงานค่ะ ประชากรเหล่านั้นนะคะ ได้รับผลกระทบก็คือได้รับสารเคมี และสิ่งที่ตามมาผลกระทบที่ได้รับนะคะ ก็คือลูกๆของพวกเขาเกิดมาอย่างไม่สมบูรณ์ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นผู้ปกครองท่านหนึ่งนะคะที่ได้รับผลกระทบจากโรงงานอุตสาหกรรมเดี๋ยวจะไปพูดคุยกับเขากันค่ะค่ะสวัสดีค่ะช่วยแนะนำตัวนิดนึง
ลาวัลย์ สกุลภักดีค่ะ
ค่ะทราบมาว่าพี่มีลูกที่ป่วยเป็นออทิสติกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่แล้ว
13 ปีค่ะ
และก่อนหน้านี้ทราบมาว่าพี่เคยทำงานเกี่ยวกับโรงงานอุตสาหกรรมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่ตัวเองเนี่ยอยู่ในส่วนของสำนักงานอะนะคะ ค่ะ
ก็แล้วสามีอะ
อยู่ส่วนสำนักงานเหมือนกัน ลูกสาวอะนะคะเขาจะมีพฤติกรรมที่ไม่นิ่งเลยอะนะคะ แล้วก็ชอบเอาของที่กินไม่ได้เข้าปากอะค่ะ ชอบเอาอะไรแหย่หูอะค่ะ แล้วก็ชอบกระโดดโลดเต้น
ครับ
ยังไม่มีภาษาพูดค่ะ
คือสรุปโดยหมอสรุปว่าลูกเราเป็นออทิสติก
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่นี้ผลกระทบจากที่เราเป็นมาเนี่ยเรามีความเชื่อแค่ไหนว่ามันเกิดจากโรงงานอุตสาหกรรมที่เราได้รับสารเคมีมา
ค่ะ อืม ด้วยแพทย์ยังไม่สรุปนะคะว่าโรคของออทิสติกเนี่ยเกิดมาจากสาเหตุอะไรนะคะแต่ว่าถ้าคุยกันในกลุ่มเพื่อนๆก็มีแม่หรือพ่อหลายรายอะค่ะที่เคยมีประวัติทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมมาก่อนนะคะ
แล้วก็เลยได้รับผลกระทบเช่นเดียวกับเรา
ใช่ค่ะก็มีลูกเหมือนกันเป็นอาการเดียวคล้ายๆกัน
อ๋อแต่นี่ถ้าเป็นเกี่ยวกับโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเราคิดว่าความปลอดภัยของเราจะมีสูงมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ จริงๆแล้วในระบบโรงงานอุตสาหกรรมนะคะเขาก็มีการระบบตรวจร่างกายประจำปีทุกปีนะคะแต่โรคนี้เนี่ย มันวัดที่ตัวแม่ไม่ได้ค่ะคือลูกเนี่ยจะมาเห็นอาการเมื่อ ปกติเขาเกิดมาเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรแต่พอเข้าขวบปีที่2เนี่ยด้วยความที่เขาไม่พูดช้าเราเลยไปหาแพทย์แล้วแพทย์ก็วินิจฉัยว่าเป็นออทิสติกอะค่ะก็อยากจะให้ทางวงการแพทย์หรือหน่วยงานอุตสาหกรรมเนี่ยเหมือนมันโคกันในเรื่องของจะตรวจร่างกายอะไรได้ยังไงนะคะแต่เท่าที่รู้เนี่ย เรื่องของออทิสติกเนี่ยเขาก็ยังตรวจไม่ได้ในไม่จะไม่เหมือนกับพวกกลุ่มดาวน์ซินโดรมที่จะเจาะครรภ์แล้วตรวจเจอค่ะก็ยังไม่เจอตรงนี้ค่ะก็คงต้องฝากถึงวงการแพทย์แล้วต่อไปว่าจะทำยังไงแล้วก็ฝากถึงในเรื่องของโรงงานนะคะที่เรื่องของ
ครับ
ผู้ประกอบกิจการทั้งหลายก็คงจะทราบว่าสารไหนมีพิษไม่มีพิษนะคะซึ่งพนักงานธรรมดาทั่วไปเนี่ยเราไม่รู้ด้วยเลยค่ะเขาก็ต้องมีมาตรการในการควบคุมของแต่ละโรงงาน อย่างเข้มงวดนะคะ
สินค้าที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้ค่ะเป็นสินค้าที่ใครทำ
อ๋อพวกเด็กชมรมที่เด็กพิเศษที่ทำกันขึ้นมากับพวกแม่ๆค่ะมาช่วยกันค่ะ ค่ะ
แล้วทางคุณป้าเนี่ยมีลูกที่ป่วยเป็นออทิสติกหรือเปล่า
เป็นเด็กพิเศษด้านสติปัญญาค่ะ คือคน ค่ะ
แล้วตรงนี้จะมีอะไรบ้างคะที่ให้
อ๋อมีสินค้าทุกอย่างในนี้ก็มีอาสนะพระนะคะแล้วก็ โปสเตอร์ แล้วก็มีถ่านดับกลิ่นค่ะพิมเสนน้ำสบู่ยาดม ตะไคร้หอมค่ะ
อันนี้เป็นฝีมือของเด็กออทิสติกล้วนๆเลย
ค่ะเด็กพิเศษช่วยกันทำค่ะแล้วก็แม่ช่วยกันทำด้วยค่ะ
อ๋อ อืม รายได้ก็คือเป็นของเด็กทั้งหมดเลย
ค่ะเป็นของเด็กเพื่อจะไปจ้างครูมาสอนค่ะ
มาสอน
มาสอนศิลปะแล้วก็ กิจกรรมบำบัดค่ะแล้วก็ อะไรเทควันโด
เทควันโดนะ
ค่ะคุณครู3คนค่ะ
อืม
ค่ะของชมรม
ด้านหลังนั่นลูกสาวใช่ไหม
ค่ะ น้องไมค์ค่ะ
อ๋อน้องไมค์
ชื่อจริงณัชชาขจรชัยกุลค่ะ
อ๋อเก่งมากเลยเห็นเรียกลูกค้าเห็นเรียกลูกค้า
อันนี้เขาสื่อสารได้
เนาะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะด้านหลังนะคะก็เป็นกลุ่มแม่บ้านในเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์นะคะนำสินค้าผลิตภัณฑ์มาจำหน่ายนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะก็เป็นฐานแรกค่ะเดี๋ยวเราจะไปฐานที่2นะคะที่ศูนย์การเรียนรู้ของชุมชนบ้านจำรุงจังหวัดระยองนะคะว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นะคะเราก็นำสิ่งของไปมอบให้กับเด็กๆโรงเรียนวัดจำรุงนะคะและตอนนี้เองค่ะดิฉันได้มาอยู่ที่ฐานที่2แล้วก่อนที่เราจะไปดูว่าบรรยากาศภายในมีอะไรจะมาพูดคุยกับลุงใจกันก่อนค่ะลุงใจคะอยากจะให้พูดถึงที่มาของชื่อมหาวิทยาลัยบ้านนอกค่ะว่าเป็นยังไง
คือมันเป็นแหล่งเรียนรู้ของชาวบ้านนะซึ่งมันไม่มีอยู่ในตำราเรียน เราก็เลยใช้ชื่อว่าคำว่ามหาวิทยาลัยบ้านนอกเนี่ยนะเป็นตำราเรียนนอกตำรามันก็แค่นั้น โดยการไปทำไปเรียนรู้ไปเรียนกันเองอันไหนดีก็ทำมากขึ้นอันไหนไม่ดีก็หยุดซะก็แค่นี้ นี่คือวิถีชุมชนกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญที่หนึ่งที่แห่งหนึ่งของประเทศตอนนี้นะฮะผู้คนมาที่นี่มากมายลุงได้พูดบอกพี่น้องว่าชุมชนเขาก็มีแหล่งเรียนรู้แบบนี้ทุกชุมชนมีหมด จะไปใช้ชื่ออะไรก็ได้แต่ของผมใช้ชื่อว่ามหาวิทยาลัยบ้านนอก
และสำหรับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่นี่เขามีการกินอยู่ยังไงอะ
เป็นคนที่เป็นสังคมเดิมอ่ะ เป็นคนโบราณแบบลุงเนี่ยเรียนหนังสือก็แค่ป.4 ไม่มีองค์ความรู้อะไรมากมายแต่ว่า มันทำแล้วสังคมเป็นสุข ที่เราทำเนี่ยชีวิตมั่นคงก็ทำแล้วรู้สึกว่ารายได้มันก็พอเลี้ยงตัวเองได้เรียกว่าสังคมเป็นสุขชีวิตมั่นคงมากขึ้น เพราะมันมีรายได้เข้ามานอกจากเราทำไร่ทำสวนแล้วเวลามีคนมาท่องเที่ยวเราก็มีรายได้อีกเข้ามาใช้ตังค์ ผมอยากให้ชุมชนอื่นเอาเรื่องราวต่างๆนี่ลองไปทำดู แล้ว
ในวิถีชีวิต
ในชีวิตประจำเลยคุณไม่ต้องไปต่อเติมอะไรหรอก ใช้สิ่งที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดให้ได้
ครับปรัชญาที่นี่คืออะไร
ทำแล้วสังคมเป็นสุข ชีวิตมั่นคงพึ่งพาตนเองได้บนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ถ้าเพียงแค่นี้นะครับเขาบอกว่าถ้าอยากจะเห็นสังคมเป็นสุขชีวิตมั่นคงเนี่ยนะให้ฟื้นฟูทรัพยากรสี่เรื่องซึ่งเราก็ทำอย่างต่อเนื่อง ว่าด้วยคน ดิน น้ำ ป่าสี่เรื่องถ้าทำสี่เรื่องนี้ได้ไหมสังคมนั้นจะมีความสุขเหมือนที่มหาลัยบ้านนอกทำอยู่ตอนนี้
ครับคนมาเรียนรู้ในแต่ละเดือนเนี่ยเยอะ
ปีที่แล้วแสนกว่าคนที่นี่
ปีหนึ่ง
ครับ
เยี่ยมมาก แล้วผลไม้ข้างหลังที่เห็นนะทำไมมันใหญ่จัดขนาดนั้น
อันนี้นะเราไม่ได้ใช้เคมีนะ
ครับ
เราเลิกใช้สารเคมีตั้งรวม20 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
แล้วมันค่อยๆเรียนรู้ไปตำราเรียนนอกตำราเนี่ยมันมีอยู่ในชุมชนเราก็รู้ว่าเอ้ยต้นไม้มันชอบอะไร
ครับ
เราทำดินให้มันดี
อืม
แล้วถึงเวลามันก็ออกลูก
ครับ
เราก็ดูว่าไม่ต้องเอาลูกไว้มากนัก
ครับ
ลูกมันก็จะโตขึ้นมา
อ๋อ
ถ้าเอาไว้มากมันก็ช่วยกันเลี้ยงมันก็เหลือน้อยลูกก็เล็กลง
ครับ
ไม่มีตำราอะไรหรอก
อืม ครับ
ค่ะค่ะลุงใจคะสำหรับคนที่อยากจะมาเรียนรู้ที่เนี่ยสามารถติดต่อได้ทางไหนบ้าง
อ๋อทาง มันมีเว็บไซต์
ครับ
เว็บไซต์นี่นะเข้าไปบ้านจำรุง .org
หรือ search ใน Google ก็ได้
เข้าไปนะที่มหาลัยบ้านนอกบ้านจำรุง
ครับ
นะครับหรือไปที่เบอร์โทร 089 833 0368 ลุงใจ
ติดต่อได้
ได้ทันทีเลยครับได้ทุกเวลา
ครับขอบคุณครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงเช้านะคะเราก็ได้รู้ถึงวิถีความเป็นอยู่ของคนในจังหวัดชลบุรีนะคะว่าส่วนใหญ่พวกเขาจะต้องทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมและสิ่งที่จะต้องเผชิญนะคะก็คือสารเคมีพวกเขานะคะก็ได้รับผลกระทบทางด้านร่างกายและผลกระทบที่เกิดกับบุตรหลานของพวกเขาค่ะและที่นี่นะคะมหาวิทยาลัยบ้านนอกซึ่งเป็นศูนย์การเรียนรู้ค่ะซึ่งในแต่ละปีนะคะจะมีผู้มาศึกษาดูงานปีละนับแสนคนค่ะและชาวบ้านที่นี่นะคะเขาก็อยู่กันอย่างพอเพียงพอมีพอกินใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงนะคะพวกเขาก็มีรายได้ที่มั่นคงและอยู่กันอย่างมีความสุขค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะเราจะพักกันก่อนช่วงหน้าเราจะมาฟังเสียงของผู้อำนวยการสำนักงานกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวนะคะแล้วก็ข่าวบริการของเราเป็นงานสัมมนาเปิดโครงการยกระดับคุณภาพและพัฒนาผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปประเภทสมุนไพรค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999
กิจกรรมคลังบวก3นะครับภาครัฐ ภาคสื่อสารมวลชนและภาคประชาสังคมเนี่ยเป็นโครงการที่สำนักงานเห็นว่าการทำงานในปัจจุบันมันต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายฝ่าย แล้วเรามองว่าภาคประชาชนต้องการรับรู้สิ่งที่ภาครัฐกระทำภาครัฐก็ต้องการที่จะเผยแพร่สิ่งที่ภาครัฐกระทำให้ประชาชนได้รับรู้ เพราะฉะนั้น เราต้องหาตัวกลางในการที่จะเชื่อมโยงนั้นตัวกลางที่เชื่อมโยงที่ดีที่สุดคือสื่อมวลชนเราจะเห็นว่ามีเด็กที่ เกิดมาแล้วเนี่ยเป็นออทิสติกเป็นพิการเนี่ย300 กว่าคน เราก็บอกว่าเอ๊ะมันเปิดขึ้นได้ไงท่านนายกเทศมนตรีท่านบอกว่าเอ๊ะตอนนี้มาใหม่ๆเนี่ยมีอยู่แค่ 7-8 คนแต่พอ10 กว่าปีนี่กลายเป็น300 กว่าคนมันต้องมีสาเหตุแล้วเราไปดูมาว่าคนที่ มีลูกเป็นดาวน์ซินโดรมเนี่ย ปรากฏว่าพ่อแม่ส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดทำงานในโรงงาน ซึ่งที่นี่เป็นที่ตั้งนิคมอุตสาหกรรม พอลูกเป็นดาวน์ซินโดรมเป็นดาวน์ซินโดรมหรือเป็นออทิสติกเนี่ยพ่อหรือแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องลา ออกจากงานเพื่อมาดูแลลูกเพราะรักลูกอ่ะต้องการให้ลูกมีคุณภาพชีวิตที่ดีซึ่งเทศบาลเขาก็ช่วยเหลือสนับสนุนแต่เราอยากจะรู้ว่าสาเหตุจริงๆมันคืออะไร แล้วเราก็ชื่นชมครอบครัวนะชื่นชมเทศบาล ที่ นครสุรศักดิ์เจ้าพระยาสุรศักดิ์นะครับที่เขาสามารถที่จะดูแลแล้วก็ทำให้ประชาชนเขาสามารถที่จะอยู่ได้โดยที่เด็กที่มีปัญหาก็สามารถอยู่ด้วยกับพ่อแม่ได้แล้วก็อยู่กับประชาชนคนอื่นได้แต่ยังไงก็ตามมันก็ยังมีปัญหาเป็นภาระทำไมคนคนหนึ่งต้องลาออกจากงานเพื่อมาดูแลลูกซึ่งสาเหตุนั้นอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ถ้าหากไม่ได้ไปรับสารพิษอะไรบางอย่างซึ่งเราคิดว่าอาจจะเป็นเพราะเขาต้องไปทำงานในสถานที่ที่มีสารพิษอะไรหรือเปล่านะซึ่งเราต้องวิจัยกันต่อไปซึ่งผมก็รับจากท่านนายกเทศมนตรีว่าเดี๋ยวจะไปวิจัยต่อไป สถานีที่2สถานที่ที่2ที่เราไปดูก็คือเทศบาลอบต.บ้านจำลุงที่อบต.อะไรนะคะ ที่จังหวัดระยอง ที่นี่ก็จะเห็นมีความแตกต่างไปอีกแบบหนึ่งเลยเป็นอบต.เป็นท้องถิ่นเล็กๆนะครับมีประชากรนิดเดียว 1,000-2,000 คนแต่ที่สุรศักดิ์มีเป็นแสนคนแต่ที่นี่กลับอยู่กันแบบพอเพียงทุกคนบอกว่า ไม่ต้องการรวยแต่ทุกคนเขาคิดว่าเขามี ความมั่นคงเขาใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและทุกคนสังเกตไหมครับเวลาเข้าไปทุกคนหน้าตายิ้มแย้มไม่มีใครมีหน้าตาเป็นทุกข์เลยและทุกคนเป็นวิทยากรให้เราได้หมดเรียกใครมาพูดคนนู้นก็พูดได้และพูดเหมือนกันทุกคนแม้แต่คนขายทุเรียนคนขาย ลองกองคนขาย สละพูดเหมือนกับวิทยากรที่มาบรรยายแสดงว่าชีวิตเขาเป็นอย่างนั้นวิถีพอเพียงไม่รวยแต่มั่นคงแล้วทุกคนมีความสุขแล้วเขาบอกว่า ขณะนี้เนี่ยเขาผลิต สินค้าคือส่วนมากเป็นพืชผลทางเกษตรเนี่ยนะครับขายไม่พอขายกับคนนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมเขาเขาบอกชีวิตเขาพอเพียงมากเขาไม่ต้องการรวยเกษตรกรเขาบอกไม่ได้เกิดมาเพื่อความรวยแต่เกิดมาเพื่อให้ชีวิตมันมั่นคง
วัตถุประสงค์ของการอบรมวันนี้ก็คือว่าเราคัดเลือกผู้ประกอบการ 50 เจ้า จากโอท็อปนะคะ จากทั่วประเทศ แล้วเราก็คัดเลือกแล้วคือส่วนใหญ่เนี่ย สินค้าของเขาเนี่ยก็จะเป็นมาจากภูมิปัญญาบ้าง หรือจากความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่เหมือนใครนะคะ เราก็จะเอาเขาเข้ามาเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเขา คือเขาปกติเนี่ยเขาจะมีปัญหา เราก็จะมาพัฒนาในเรื่องของด้านผลิตภัณฑ์ แล้วก็บรรจุภัณฑ์นะคะ แล้วเราก็จะสนับสนุนให้เขาเนี่ยไปจดแจ้ง คือตามกฎหมายเนี่ยมันจะต้องมีการจดแจ้ง ค่ะเลขจดแจ้งนะคะเราแล้วเราก็จะสอนเขาโดยมากก็จะมีปัญหาในเรื่องของการทำสารสกัดสมุนไพรว่ามีเชื้อไม่มีเชื้ออะไรเงี้ยนะคะเราก็จะช่วยเขาในเรื่องนี้ด้วยจนกระทั่งพัฒนาออกมาให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่คงตัวนะคะแล้วต่อจากนั้นเนี่ยเราก็จะคัดเลือก10ผลิตภัณฑ์ ที่ มีคุณภาพที่ดีที่จะสามารถไปสู่ต่างประเทศได้นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะต้องประกอบด้วยคุณสมบัติของผู้ประกอบการด้วยนะคะศักยภาพแล้วก็ผลิตภัณฑ์เป็นสำคัญก็คือผลิตภัณฑ์เนี่ยจะสามารถออกไปได้ไหมนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยที่เราอย่างน้อยๆเราก็ตั้งใจว่าเราไปออก ที่ King Power นะคะไปเข้าที่ King Power เพราะว่าถ้า King Power เนี่ยคือสินค้าจะต้องได้รับการจดแจ้งก่อนนะคะแต่เราก็ต่อจากนั้นเนี่ยเราก็จะส่งเสริมให้ไปสู่ต่างประเทศค่ะก็แล้วแต่ตามความต้องการของแต่ละประเทศค่ะ
อยากจะให้เชิญชวนประชาชนที่ คนไทยเนี่ยอยาก
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือ1ใน10นะคะที่ผ่านการคัดเลือกค่ะเดี๋ยวจะมาพูดคุยกับคุณพี่กันนะคะคุณพี่คะผลิตภัณฑ์ของคุณพี่เป็นอะไรคะ
เป็นชุดปลูกผมลดหงอกนะคะ เป็นชุดบำรุงผม คือตัวที่ได้พัฒนามาด้วยตัวเองแล้วก็คือเป็นแชมพูที่สามารถขจัดรังแคแล้วก็ทำให้หยุดร่วงได้ใน 5 วัน และตัวนี้คือเป็นชุดปลูกผมได้ 100% ในแค่ 30 วัน ส่วนตัวที่ต้องการให้ทางกรมท่านพัฒนาที่ได้รับคัดเลือก 1 ใน 10 ก็คือ Hair Mask Hair Mask เป็นผลิตภัณฑ์แต่งสีผมหรือแต้มหงอก คือทางเรามองเห็นว่าอยากช่วยเหลือคนที่ใช้ในเรื่องผมหงอก ผมเสียหาย แต่พอย้อมแล้วมันมีไฮโดรเจนกัดรากผมทำให้ผมเสียหาย แล้วก็ทำให้ก่อเป็นมะเร็งได้ เราพอดีเรามี สมุนไพรที่ให้สีผม แล้วก็ทั้งสามารถปลูกผมได้ ก็เลยอยากพัฒนาตัว Hair Mask ให้แต้มหงอกให้โดยที่ไม่ต้องย้อม แค่แต้มก็ค่อยๆติดไป ค่ะ
ค่ะตัวนี้ก็คือตัวที่เราจะต่อยอดไปใช่ไหมคะตัว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วทางหน่วยงานภาครัฐมีการให้การสนับสนุนในด้านใดบ้าง
ตอนนี้ทางกรมแพทย์แผนไทยให้การดูแลในเรื่องให้ consult ในการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ แล้วก็ทางกรมพัฒนาชุมชนก็ให้เรื่องการเข้ารับการอบรม ในการต่างๆ แล้วก็ ตัวดิฉันเองต้องการเรื่องแพคเกจจิ้งที่สามารถส่งไปต่างประเทศได้อะไรเงี้ยนะคะ ที่ดูดีอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็สิ่งที่ต้องการพัฒนาคือต้องการให้ สีของสมุนไพรเราติดได้เลย ติดทนได้เลย แล้วก็มีกลิ่นหอมที่จากธรรมชาติ ซึ่งกลิ่นหอมที่เราใช้ ปัจจุบันก็คือเสน่ห์จันหอม ซึ่งเขาจะมีความหอม 100% ในตัวเขา แต่ความคงทนในความหอมจะยังไม่ยืดอายุได้ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นะคะก็เป็นเสียงของผู้อำนวยการสำนักงานกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวนะคะซึ่งท่านก็ได้บอกถึงที่มาของกิจกรรมนี้แล้วก็บอกถึงวิถีชุมชนที่ได้พาเราไปดูถึง2ที่นะคะว่ามีความแตกต่างที่เห็นอย่างได้ชัดค่ะและสำหรับในเรื่องของสารเคมีนะคะทางท่านผอ.ก็จะมีการประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะร่วมกันสำรวจว่ามีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนนะคะและสำหรับข่าวบริการของเราค่ะเป็นเสียงของผู้จัดงานนะคะและเสียงของผู้ประกอบการที่ได้รับการคัดเลือก1ใน10นะคะที่มีผลิตภัณฑ์ที่ได้รับมาตรฐานค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะเราจะพักกันก่อนช่วงหน้ากลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999
ระวัง สิ้นสุดทางเลื่อน End of the walkway.
หลวงปู่ครับเราควรคิดและปฏิบัติอย่างไร จึงจะมีโอกาสได้เกิดเป็นชาวพุทธ แล้วได้มีโอกาสฟังธรรม หรือได้มีโอกาสพบกับสัตบุรุษผู้ประเสริฐ อย่างเช่นพระพุทธเจ้าหรือไม่ก็มาเจอกับหลวงปู่อีก
ไม่มีอะไรยากเลยลูกศรัทธาสำคัญเบื้องต้นศรัทธารักษาศีล แผ่เมตตาเจริญภาวนาศีลสมาธิปัญญาให้มีศรัทธา เท่านี้พอละ มีความศรัทธาเป็นเบื้องต้นมีศรัทธาสัมปยุตไปด้วยปัญญารักษาศีลแผ่เมตตาเจริญภาวนาให้ปัญญามันรุ่งเรืองอยู่ตลอด
เพื่อนที่ภูเก็ตก็บอกเพื่อนที่หาดใหญ่ก็บอกแฟนก็บอกเบาตัวเลยสบายมากดีค่ะตั้งแต่เกิดมาเกินคุ้มค่ะหายไปเลย
มาตรงนี้หายเลย
จ้ามันรู้สึกมันเบามันโล่งไปหมดเลยจ้ะโอ้โหไปทั่วหมดอ่ะไม่น่าเชื่อนะ
ค่ะคุณผู้ชมคะช่วง Voice บอกต่อในสัปดาห์นี้นะคะเราจะมาฟังเสียงของประชาชนที่มารับการตอกเส้นที่นี่ค่ะว่าก่อนหน้านี้นะคะคุณพี่อาการเป็นยังไงและหลังจากที่ได้รับการตอกเส้นไปแล้วนะคะอาการเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะไปพูดคุยกันค่ะคุณพี่คะก่อนหน้านี้ที่เราจะมาตอกเส้นเนี่ยอาการเป็นยังไงบ้างคะ
เส้นมันขาดยอกใช่ไหมคะเส้นตรงสะโพกเสร็จแล้วก็ลงมาที่นิ้วเท้ามันชาก็ไปหาโรงพยาบาลที่ไหนก็ไม่หายฉีดยาก็ไม่หายมาที่นี่ค่ะ
มาตอกครั้งแรก
วันเดียวข้างเดียวหายจ้ะ
ดีขึ้นเลยใช่ไหมคะ
ก็ ดีขึ้นเลยหายแต่ว่าไม่หายขาดก็มันก็ไม่รู้นะแต่มันหายไงหายดิแต่ก่อนเดินไม่ได้มาตั้งหลายปี
อืมค่ะแล้วในวันนี้เรามาเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะวันนี้ครั้งที่เท่าไหร่
ใช่ ครั้งที่สองแต่ครั้งแรกตั้งแต่นู่นน่ะวันที่1 มีนาที่ จะออกมัน
อืมอืม
ที่ช่องเนชั่นแนลน่ะนี่เพิ่งจะเจอวันนี้เป็นข้างใหม่พูดถึง
อืม อื
ตั้งแต่วันที่
มาตอกอืม
ใช่ตั้งแต่วันที่16มีนา54นะแล้วเพิ่งจะหาเจอว่าตรงนี้อยู่ที่ไหนเพิ่งจะมาเจอวันนี้
อืม
เป็นครั้งที่สองแต่เพิ่งจะได้มาครั้งที่สองแต่มันนานแล้วใช่ไหมนั่นแหละจ้ะ
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะไปดูคุณพี่เขาตอกเส้นกันนะคะแล้วก็ฟังเสียงว่าหลังจากที่ได้ตอกเส้นครั้งนี้ไปแล้วคุณพี่รู้สึกเป็นยังไงบ้างค่ะ ค่ะป้าคะหลังจากที่ได้ตอกไปแล้วเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ดีขึ้นค่ะไม่ใช่ว่าดีขึ้นหายเลยจ้ะ
อืมเส้นจากที่เคยปวดเคยตึงก็หายเลย
หายเลยจ้ะ
อืมค่ะ
หายเลยจ้ะ
เราเสียเงินไหม
แบบอะไรอะแต่ไม่เรียกค่ะแล้วเราทำบุญไปอย่างงั้นค่ะเป็นมูลนิธิอะไรอย่างงี้แต่ก่อนก็เสีย300 บาทไงมาพักนี่แบบแล้วแต่เราจะทำบุญไงก็ทำไป200 300อะไรอย่างงี้เราทำในใจของเราไง
คือสรุปไม่เก็บค่าใช้จ่าย
แต่ ไม่เก็บค่าใช้จ่ายแต่ทำบุญเฉยๆแล้วแต่จะทำบุญแต่เราไปทำไป300 200อะไรอย่างงี้ค่ะ
อืม
จ้ะไม่เรียกค่าไม่เรียกค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะคุณป้าท่านนี้นะคะหลังจากที่ได้มาตอกเส้นเป็นครั้งที่2นะคะก็บอกว่าหายขาดเลยค่ะแล้วก็ดีขึ้นมากๆด้วยนะคะและนี่คือช่วง Voice บอกต่อค่ะ
ตอนที่แล้ว เป็นการเขียนขอบสแตนเลส
ครับ
ขึ้นรูปเตรียมพร้อมที่จะแกะวันนี้เนี่ยวิธีแกะยังไงครับ
ครับ ก็ ดูได้เลยครับตัวนี้ก็เป็นเครื่องมือที่จะใช้แกะสแตนเลส ก็จะเป็นเหล็กที่มันต้องแข็งหน่อยฮะเป็นเหล็กกล้าหน่อย
ฮะ เป็นเหล็กกล้าเหล็กที่มีคุณภาพเลยนะ
ครับ แล้วก็มีการขึ้นรูป เนี่ยฮะตอกลงไปเหมือน ตามลายที่เราเขียนไว้
อ๋อ ที่ตอกลงไปเนี่ยเป็นการ แกะไอตัวแดงออกเลยใช่ไหม
ครับอันนี้ย้ำลายก่อน
อ๋อย้ำลายก่อน
ย้ำลาย
ไอตัวย้ำลายก็คือเรายังไม่ได้แกะ จะเป็นลายที่อยู่ติดกับแผ่นเลยใช่ไหม
ครับจะเป็นลายที่เราต้องทำข้างในก่อน หลังจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายก็คือแกะเอาตัวเอา
อ๋อ
ที่พ่นออก
อ๋อ
ครับ ช่วงแรกก็คือทำลายให้เสร็จหมดก่อน
ครับ
ครับ
ต้องขึ้นลายให้เต็มรูปแบบก่อน
ครับใช่
แผ่นหนึ่งเนี่ยใช้เวลาการแกะเนี่ยนานไหม
ประมาณ 3-5 วันเนาะ 3-5 วัน
แผ่นหนึ่ง
แผ่นหนึ่งครับต่อแผ่นฮะ
อ๋อขึ้นกับความยากง่าย ถ้ายากหน่อยก็ถึง5 วันแต่ถ้าง่ายหน่อยก็3 วัน
ครับคือถ้า ที่นี่จะมีทำล่วงเวลาด้วยครับถ้าทำล่วงเวลาเต็มเวลาก็ประมาณสัก3
ครับ
วัน ครับ
อ๋อ
ก็
โรงงานอุตสาหกรรมในประเทศไทยนะคะก็มีมากมายค่ะทางรายการก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะมีการเข้าไปเก็บข้อมูลไปสำรวจดูค่ะว่าสารเคมีต่างๆที่อยู่ภายในโรงงานนะคะเป็นอันตรายกับผู้ที่ทำงานอยู่ในนั้นหรือไม่ค่ะสิ่งดีๆที่เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมแบบนี้นะคะเรื่องราวที่มีสาระนะคะรายการของเราก็จะนำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันค่ะวันนี้นะคะเวลาของรายการ Voice เสียงประชาชนก็หมดลงเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของกฎหมายอยากจะปรึกษาทนายความสามารถโทรมาปรึกษาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นให้อยู่ด้านล่างค่ะหรือว่าคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีเรื่องราวอยากจะร้องเรียนหรือว่ามีเรื่องดีๆนะคะที่เป็นสาระอยากให้รายการเรานำเสนอส่งเรื่องมาได้เลยค่ะตามที่อยู่ด้านล่างหรือว่าอีเมลนี้นะคะวันนี้ค่ะดิฉันและทีมงานทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าทางช่องบางกอกชาแนลสวัสดีค่ะ